สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับครม.นะครับอนุมัตินะครับเป็นข่าวดีมากเลยนะครับเป็นการอนุมัติแจกเงินนะครับแจกเงินท่องเที่ยวนะครับซึ่งให้เราไปเที่ยวนะครับเก้าร้อยบาทต่อวันนะครับซึ่งครม.มีการอนุมัติออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นข่าวดีสุดๆนะครับสำหรับคนที่ไปเที่ยวนะครับซึ่งครม.นะครับมีการเคาะ แล้วก็ขยายวงเงินในการโครงการเที่ยวด้วยกันนะครับในส่วนของ e-voucher นะครับซึ่งเมื่อก่อนนะครับให้วันละหกร้อยบาทต่อห้องนะครับต่อคืนโดยที่สามารถไปซื้อสินค้า โอท็อป ไปซื้อสินค้าใช้จ่ายนะครับผ่านระบบ e-voucher ผ่านแอปเป๋าตังนะครับแต่วันนี้นะครับมีการอนุมัติเพิ่มเติมนะครับพร้อมเพิ่มวงเงินนะครับวงเงินเป็นวันละเก้าร้อยบาทต่อห้องนะครับแต่ต้องไปเที่ยววันธรรมดาเท่านั้นนะครับผมถึงจะได้เก้าร้อยบาทนะครับแต่ถ้าเราไปเที่ยว วันปกตินะครับก็จะได้วันเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดยาวนะครับเราก็ได้ค่าท่องเที่ยวหกร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราไปเที่ยววันธรรมดาเราก็จะได้ค่าท่องเที่ยว e-voucher เนี่ยประมาณเก้าร้อยบาทนะครับผมซึ่งครม.อนุมัติเห็นชอบให้ โครงการนี้นะครับในส่วนของบัตรกำนัลอิเล็กทรอนิกส์นะครับวันละหกร้อยเป็นวันละเก้าร้อยบาทต่อห้องนะครับโดยสามารถที่จะไปใช้งานไปท่องเที่ยวได้เลยนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดนะครับที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ